ต้องถามดรอีเลฟเว่นแล้วล่ะ ว่าฮวงจุ้ยห้องน้ำแบบไหนโรคภัยรุมเร้านอนเศร้าที่โรงพยาบาลฮะ
คำตอบก็คือบ้านที่มีห้องน้ำมากกว่าคนอยู่ครับ
นี่ไง
ไม่อธิบายก่อนคือคำว่าห้องห้องน้ำมากกว่าคนอยู่เนี่ยคือสมมติว่ามันอาจจะบวกได้หนึ่งนะเช่นสมมติอยู่คนหนึ่งมีสองห้องน้ำทั้งบ้านโอเค
ใช่ฉันถึงงงเมื่อก่อนคือ
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติมันเยอะกว่านั้นเช่นสมมติอยู่คนเดียวไปมีสามห้องน้ำเนี่ยอันนี้มากเกินความจำเป็นละ
อ๋อ อ๋อฮะ
เกินความจำเป็น
อ๋
อ่านะครับหรือ
อ่า
อ
อยู่คนเดียวอยู่สามคนมีห้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อฮะ
อันนี้ก็เยอะเกินไปแล้ว
โอ้
นะครับคือ
อ๋อ
อ๋อ
สมัยก่อนเนี่ยดั้งเดิมเนี่ยไม่มีห้องน้ำในห้องนอนด้วยนะคือบ้านเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยห้องน้ำน้อยกว่าจำนวนคนอยู่แน่นอนทุกคนก็ใช้ห้องน้ำเดียวกันแล้วก็มีอาจจะมีของแขกอีกห้องหนึ่งอาจจะปัจจุบันพอเรามีห้องน้ำในห้องนอนเพื่อความสะดวกมากขึ้นก็อนุโลมบางคนเนี่ยคนไม่ได้อยู่เยอะแต่สร้างห้องน้ำไปทั่วบ้านเลย
ค่ะ
โอ้
ไอ้อย่างนั้นเนี่ยห้องน้ำเนี่ยหมายถึงเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบาย
อืม
อ๋อเหรอ
อ่า แล้วเนี่ยถ้าเกิดเราไปมีเกินความจำเป็นอย่างพี่ฮาอยู่คนเดียวมีสองห้องน้ำไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่อยู่
อืม
อืม
คนเดียวไปสร้างห้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็
อันนั้น
นี่ไง
อันนั้นมีเอาไว้
ฉันไง
อย่างเดียวแล้วถ้าห้าห้องน้ำ
อ้าว คุณไม่ได้คุณจะมีห้าห้องน้ำเหรอ
โอ้โหสิบได้นะ
เพื่อเพื่อ
นี่คุณเป็นบ้านหรือปั๊มน้ำมันวะเนี่ย
ไม่ใช่ก็ ก็คือบ้านมีแขกเยอะก็เปิดแบบว่าเดี๋ยวต้อง
อ๋อ
เออเออเออ
ทำห้อง เอาช้างแก้ไงล่ะช้าง
อ้าว <laughs>
อันนี้ต้องแก้แล้วแหละ
แก้ไงช้างเขา
แก้ยังไงอ่ะ
คือกรณีที่ทำไปแล้วนะคือให้มันมีการใช้งานให้มันมีความสวยงามปัญหาห้องน้ำคือพอมันไม่ได้ใช้ปุ๊บเนี่ยพวกกลิ่นอับอะไรมันยิ่งเยอะนะเพราะว่า
อืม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 
อ๋อ
น้ำมันไม่ได้มีการระบายอากาศไม่มีการระบายแล้วเนี่ย
ต้องดูแลเขาอะเนอะ
แต่ผมว่าคนที่มีปัญหานี้มีน้อยจริงๆยังคิดเลยว่าคนที่มีห้องน้ำเยอะมากๆอ่ะคือส่วนมากมันก็จะพอดีนะครับมีคุณคนเดียวแหละคน
อ๋อ
ไม่ใช่บ้านฉันคนคนเยอะไงบ้านฉันมีแขกเยอะไง
ประหลาดที่ ทีหลังไปทำห้องน้ำแบบปั๊มมาไปอยู่ข้างนอกเลย แขกมาให้ไปเข้าห้องน้ำให้เข้าห้องน้ำแบบนั้น